กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่อง HyperF วันนี้ผมก็จะมา รีวิว titan boom box man นะ ที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะทุกคน แต่เสียงมันไม่ค่อยได้ยินตอนนั้นผมป่วยด้วย ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิว titan boom box man ด้านแรกนะ สิ่งที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะคือ titan boom box man นะโดน buff ให้เลือดมันเยอะขึ้นจากตอนแรกพันสองเป็นสองพันนะ แล้วก็เรื่องการบินผมรู้สึกว่ามันบินเร็วขึ้นนะทุกคน หรือว่าบินเท่า บินเท่าเดิมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะลองให้ดูก่อนนะ มันมีแค่ สาม skill ไอ้ skill ที่สามที่เป็น เอ่อลูกคำถามก็มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะทุกคน มันก็แค่ ท่าเต้นของมันอะ เดี๋ยวผมจะเสกตัวละครมานะ
หมู่บ้านตามชุมชนหรือว่าตามบ้าน
เดี๋ยวจะเสกกล่องตัวใหญ่มาให้คนทุกคนดูนะทุกคน โอ้กล่องใหญ่จริงด้วย เอาล่ะเดี๋ยว skill แรกของมันก็คือการ ปล่อยลูกกระสุนออกไปนะ ไปหาศัตรูนะ บางทีก็ไม่รู้ว่าศัตรูมันเดินเข้ามาหาใกล้ มาใกล้เรานะทุกคน ไอ้ skill เนี้ยคือถ้าเป็นตัวตัวเล็กๆก็บางตัวก็ตายนะ แต่ถ้าเป็นพวกตัวที่มันใช้ปืนก็บางทีก็ไม่ตายนะ ต้องยิงสองครั้ง
ตอนนี้อยู่สามคน
เดี๋ยวผมจะเอานี่มานะ
คนนี้นะเคยอยู่สนามกอล์ฟเนี่ย
เดี๋ยวเราเอาปืนเครื่องมือมาแป๊บหนึ่ง
เขาเป็นผู้หญิงที่ดีมากเขารักลูกของเราไม่ใช่ลูกแท้ๆ
แป๊บ เออตัวนี้ก็แล้วกัน
แล้วก็รักพ่อรักแม่ของเรา เหมือนพ่อกับแม่ของเขาเลย
คือตัวอะไรเนี่ย อ๋อเนี่ยทุกคน ตอนนี้ผมเคยเจอมันอยู่
มีหนี้อยู่ประมาณแสน
มันอึดมากเลยตัวเนี้ย
ที่หามาได้เราก็ต้องเก็บแต่นี่ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ
แล้วผมขอยิงมาก่อนนะ แล้วก็ skill ที่สองนะลืมรีวิวไปเลยความสามารถที่สองของมันก็คือการเหยียบนะ แต่ถ้าเราบินอยู่แล้วเราบินไปหาศัตรูมันก็จะเป็นการตบหน้าศัตรูนะ ซึ่งมันจะทำให้ ศัตรูแบบมัน stun นะทุกคน ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็จะใช้มันบินเข้าไปตบ พวกตัวใหญ่ๆให้มัน stun แล้วก็ยิงปืนใส่มันนะ
ให้ครอบครัวได้สบายขึ้น
ส่วน skill ที่สามก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็คือการเต้นนะ เดี๋ยวผมเอา บล็อกโกเลมมาให้ดูก่อนนะทุกคน จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะศัตรูมันก็จะแบบเอ้าไอ้บ้าเอ้ย แต่เต้นขู่ไปก่อน มันจะได้ไม่กลัวเรา เหยียบแป๊บเอ้ยตายละ แป๊บนึงนะทุกคน
สิ่งที่คล้ายกับรายการแรกก็คือการเสียไฟหูสีมากคนอยู่ใกล้เลยแล้วก็หายใจอยู่คน
นี่
ไม่ใครกันเลย
ตัวนี้ก็ได้ไงตัวใหญ่พอดี ตัวนี้ก็อึดหน่อยนะทุกคน ใช้ตัวละครอย่างเรายิงก็ไม่ค่อยเป็นไรหรอก เอาล่ะ skill ที่สองนะก็คือถ้าเราบินเข้าไปหามันแบบนี้มันก็จะเป็นการตบศัตรูนะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันได้มันโดนหรือเปล่าเดี๋ยวผมเอาใหม่ทีนะ โดนแล้วเนี่ยมันจะหยุดนิ่งนะทุกคนแล้วเราก็สามารถยิงมันได้นะ เอาล่ะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะเพราะ ตัวละครมันไม่ค่อยมี skill อะไรมากนะ ขอบ๊ายบายครับผม เต้นแป๊บนึง บายครับ